สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรู้ทันหุ้นบ่ายค่ะ บ่ายวันนี้นะคะ พุธที่ 14 มีนาคม 2555 อยู่กับธนวรรณ ปัตโชตินะคะ การประชุมของทางด้านธนาคารกลางของสหรัฐเมื่อวานนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการส่งสัญญาณถึงการใช้มาตรการ QE 3 นะคะ แต่ว่าการคงดอกเบี้ยในอัตราต่ำไปจนถึงปี 2014 นะคะ ก็เป็นปัจจัยที่สนับสนุนให้เศรษฐกิจของสหรัฐนั้นเดินหน้าเติบโตนะคะ ขณะเดียวกันค่ะ การประกาศเรื่องของแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐที่สดใสนะคะ และดูเหมือนว่าจะมีแนวโน้มการฟื้นตัวดีขึ้นนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยค่ะ ที่เอื้อให้บรรยากาศการลงทุนตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐกับยุโรปเมื่อคืนนี้นะคะ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะคะ ฝั่งของสหรัฐเองเนี่ยขึ้นมาเกือบจะ 2% เลยทีเดียวนะคะ ดาวโจนส์เนี่ยถือว่าปรับตัวเพิ่มสูงที่สุดเนี่ยในรอบ 1 ปีนี้เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งล่าสุดนั้นบรรยากาศการซื้อการขายในฝั่งของสหรัฐกับยุโรปนั้นที่มีการปรับตัวบวกขึ้นก็เป็นปัจจัยนะคะ ส่งผลให้ตลาดหุ้นในเอเชียของเราในช่วงเช้านี้เนี่ยเปิดตลาดในแดนบวกนะคะรวมไปถึงตลาดหุ้นไทยด้วยนะคะ บรรยากาศการซื้อการขายยังคงผันผวนอยู่นะคะคุณผู้ชม เพราะว่าถ้าหากไปดูจากตลาดฟิวเจอร์ล่าสุดนะคะ หุ้นในฝั่งของสหรัฐเนี่ยมีการแกว่งตัวนะคะเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบนะคะสำหรับตลาดฟิวเจอร์นะคะเดี๋ยวเราคงจะต้องมาติดตามประเด็นนี้กันด้วยนะคะแต่ว่าถ้าหากดูบรรยากาศจริงๆนะคะสำหรับบ้านเราก็ถือว่ายังคงสดใสอยู่นะคะ อันนี้เป็นภาพล่าสุดของฟิวเจอร์นะคะในฝั่งของสหรัฐค่ะ ดาวโจนส์นะคะลงไป 7 จุดค่ะ NASDAQ ลงไป 4.75 ในขณะที่ S&P 500 ลงไป 1.90 นะคะ มาดูฝั่งยุโรปกันต่อค่ะ ยังอยู่ในแดนบวกนะคะ ตลาดฟิวเจอร์ยุโรปบ่ายนี้ FTSE 100 บวกขึ้นมา 35.50 CAC 40 บวก 59.50 นะคะ DAX บวกขึ้นมา 102.50 จุดค่ะ ตลาดหุ้นในเอเชียช่วงเช้าเปิดตลาดในแดนบวกกันหมดเลยนะคะ บ่ายนี้ยังเดินหน้าบวกต่อค่ะ นิเคอิโตเกียวค่ะ บวกขึ้นมา 187.32 สิงคโปร์บวก 32.95 นะคะ ฮั่งเส็งฮ่องกงบวก 123.75 ค่ะ เวสไต้หวันบวก 93.75 มะนิลาบวก 51.79 นะคะ ขณะที่อินโดนีเซียบวก 43.55 มาเลเซียบวก 9.22 ค่ะ โซลบวก 21.66 ค่ะ มาดูทิศทางของสินค้าโภคภัณฑ์กันบ้างนะคะโอ้โห ราคาทองคำช่วงนี้ผันผวนเหลือเกิน ย้อนกลับไปสัปดาห์ที่แล้วนะคุณผู้ชมราคาทองคำเนี่ยหลุดกรอบ 1,700 เหรียญนะคะ ร่วงแรงเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหลุดกรอบ 1,700 อีกแล้ว แต่ว่าก็กลับมายืนอยู่เหนือ 1,700 ได้ 2 ครั้งนะคะ เมื่อคืนนี้ร่วงลงไปอีกแล้วนะคะ ลงไปที่ 1,666 เหรียญต่อทริออนซ์นะคะ เช้านี้ rebound ขึ้นมาที่ประมาณ 1,679 เหรียญต่อทริออนซ์นะคะ ก็เลยทำให้ราคาทองของบ้านเราร่วงตามลงไปด้วยนะคะ เช้านี้ลงไปแล้ว 250 บาทต่อบาททองคำค่ะ ทองคำแท่งรับซื้อที่ 24,350 ขายออก 24,450 รูปพรรณรับซื้อ 23,998 ขายออก 24,850 บาทค่ะ มาดูทิศทางบาทไทยกันซะหน่อยนะคะเปิดตลาดเช้านี้อ่อนค่านะคะเปิดที่ 30 บาท 63 สตางค์ถึง 65 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะจากเมื่อวานเย็นปิดไป 30 บาท 56 สตางค์ถึง 63 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ มาดูเซตบ้านเรากันหน่อยนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่เซตบ้านเรานั้นมีการปรับตัวขึ้นมายืนอยู่เหนือระดับเส้นค่าเฉลี่ย 10 วันนะคะซึ่งเซ็ต50 กับเซ็ตเนี่ยก็ขึ้นมายืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย 10 วันทั้ง2เลยนะคะแล้วก็คาดว่าวันนี้เนี่ยกรอบการเคลื่อนไหวเนี่ยก็ค่อนข้างจะอยู่ในกรอบที่มีการขยับขึ้นมานะคะ กลับขึ้นมายืน 1,160 ได้อีกครั้งแล้วเช้านี้ขึ้นแรงเลยนะคะเปิดปุ๊บเนี่ยบวกเกือบ 10 จุดเลยปิดครึ่งเช้าบวกขึ้นมาได้ 10.67 จุดนะคะ ยืนที่ 1,164.23 จุดมูลค่าการซื้อขายครึ่งเช้านี้คึกคักค่ะ 17,070 ล้านบาทนะคะดูสัญญาณการซื้อของนักลงทุนต่างชาติถึงแม้ว่าจะซื้อแผ่วลงไปนะคะกลับมาอยู่หลักร้อยจากหลักพันมาเป็นหลักร้อยนะคะแต่ก็ยังคงซื้ออยู่นะคะแต่ก็ต้องจับตาให้ดีนะคะสัญญาณนักลงทุนต่างชาติก็มีผลเหมือนกันนะคะมาต่อกันที่ดัชนี MAI นะคะปิดครึ่งเช้านี้บวกขึ้นมาได้ 2.55 จุดนะคะ MAI ยืนที่ 294 จุดค่ะมูลค่าการซื้อขาย 653 ล้านบาทค่ะ มาดู 10 อันดับหลักทรัพย์กันสัหน่อยนะคะ 10 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าซื้อขายสูงสุดเช้านี้ค่ะแจ๊สตัวแรกเลยนะคะขึ้นมาเกือบ 2% ค่ะ4 สตางค์เช้านี้ขยับขึ้นมาอยู่ที่2บาท74 สตางค์นะคะตามมาด้วย KTB นะคะช่วงเช้า KTB ขึ้นไปถึง 18 บาทเลยนะคะแต่ว่าพอช่วงเที่ยงเนี่ยปรากฏว่าย่อช่วงบวกลงมานะคะแต่ก็ยังถือว่าขยับขึ้นมาจากเมื่อวานบวกมาได้ 20 ตังค์นะคะอยู่ที่ 17 บาท 70 สตางค์นะคะปตท.เช้านี้บวก 7 บาทนะคะยืนที่ 349 บาทถ้วนนะคะ Advance ค่ะขึ้นมา1บาท50 ตังค์นะคะยืนที่ 169 บาทค่ะ ท็อปไทยออยล์นะคะบวกมาได้1บาท25 ตังค์นะคะปิดไปที่70บาท25 สตางค์ค่ะบ้านปูบวกขึ้นมา 6 บาทนะคะยืนที่608 บาทค่ะ K-Bank บวก2บาท50 ตังค์นะคะยืนที่150 บาทถ้วนค่ะ แบงก์กรุงเทพบวก3 บาทค่ะ179บาท50 สตางค์นะคะหุ้นกลุ่มแบงก์เช้านี้นี่เขียวยกแผงเลยนะคะมีการประเมินเรื่องของสินเชื่อนะคะในไตรมาส 2 นี้น่าจะเติบโตนะคะก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ดันให้หุ้นกลุ่มแบงก์นั้นมีแรงซื้อเข้ามานะคะแล้วก็ราคาก็ปรับเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ PTTGC ราคาไม่เปลี่ยนแปลงที่ 69 บาท 75 สตางค์นะคะส่วน ESSO บวกขึ้นมาได้ 2% กว่าๆนะคะยืนที่ 14 บาท 60 สตางค์นะคะกลยุทธ์การลงทุนตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้นะคะตอนแรกเนี่ยก็รอจังหวะที่จะไปรับอยู่ดีๆนะเพราะว่าตลาดหุ้นเนี่ยย่อตัวลงไปให้รับแต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาซะแล้วนะคะเพราะฉะนั้นจังหวะการซื้อจังหวะการขายกลยุทธ์ช่วงนี้ใช้ยังไงดีนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเปิดสายให้พูดคุยกันนะคะกับคุณรณกฤษ สารินวงศ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากบล.คันทรีกรุ๊ปนะคะอย่าพลาดเลยทีเดียวนะคะช่วงนี้โฆษณาสักครู่ค่ะ